ไหนคนดูบอกว่า CGG ราชาทะเลทรายจริงหรือเปล่า
กลุ่มนี้กลุ่ม B จะเป็นใครและทีมไหนบ้างครับ 6 ทีมสุดท้าย จะสามารถเข้าสู่รอบ
มาดูกัน
Grand Final ในวันพรุ่งนี้ไปได้
ครับผมเราน่าจะโดดที่เดิมครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับสำหรับ CGG นะ น่าจะโดดตั้งแต่โปรลีกแล้วนะครับผม
FA ครับลงที่ Command Post เหมือนจะเปลี่ยนจุดลงนะ
ครับ
แล้วก็ KOG
ไม่มีใครลงทับใครนะฮะตรงนี้ครับไม่มีใครลงทับใครเลยนะครับ
ครับลง สถานกักกันวันนี้เกมนี้ไม่มีการปะทะเกิดขึ้นใน
โอเคครับฟาร์มกันยาวๆครับในแต่ละทีมครับ
map ทะเลทรายครับ
ครับผม
ช่วงต้นเกมแยกกันฟาร์มแบบแจ่มๆเลยฮะ
แจมแจมฟูฟ
โอู้โรบินฮูดลงบริเวณซันตาคารีนาหรือเรือลักของเรานะครับ
ครับ
โอ้น่าสนใจครับเพราะ FA เนี่ย
เรือลุงเรือลุง
ปกติแล้วเล่นแถบ หินสันเขาสโตนริดด้านขวาล่างนะครับ
เด่นบูเก็ตมากเก่งมาก
เปลี่ยน เพราะว่าวันนี้ไม่มีทีมจากโคโยสกามาก็เลยมาเล่นทางด้านของ Command
ทะเลทรายตึงอ่ะแต่ต้องดูว่าตึงจริงไหมครับ CGG อันนี้คือเกมสุดท้ายแล้วครับผมนะสำหรับวันนี้ครับ
แทนนะครับ
แล้วก็จะมาสรุปแล้วครับว่าใครเป็น
เริ่มต้นครับ
top six นะครับ ใครจะได้เป็น
โอ้บอกเลยฮะ
อะไรเนี่ยอ๋อซ่อมเกาะเหรออัพเกาะเหรอ
นั่งคุยกันยาวๆกับคอมเมนต์ได้เลยครับถ้าแยกกันลงวันนี้อ้าว EQ ครับ
เราไป EQ น็อกเซเลบวิสดอมโดนก่อนละครับ
ไปน็อกทางด้านของซาเลฟซะแล้ว
เฮ้ย
แม่จะไม่ลงด้วยกันนะ ไม่ได้ลงด้วยกันนะครับแต่ว่ายิงจากลงไกลเพราะว่าด้านบนเนี่ยมองเห็นนะครับเป็น
วิสดอมครับตอนนี้วิสดอมอันดับที่ 7 นะครับผม
high ground มองเห็นรอบ
top six นะครับ ถึงจะได้ไปเล่นในรอบของ grand final นะครับ
โดนไปแล้วหนึ่งน็อกแต่เหมือนจะยังดึงได้นะครับซาเลฟจากวิสตอม
ครับ
ต้องดูว่าเพื่อนจะขยับมาช่วยทันหรือเปล่า
เหมือนจะชุบได้หรือเปล่าครับ เหมือนมันจะไกลเกินนะ
แล้ว EQ พยายามจะเคาะซ้ำด้วยนะครับ
ต้องดูครับว่าจะวิ่งมาชุบไหม แต่มันไกลครับ ระยะมันค่อนข้างที่จะไกลครับ
เป็น 60 แต่ซ้ำให้ได้ครับโอ้โหแต่เพื่อนไม่มาครับ
ถ้ามี ice wall สักลูกหนึ่งก็น่าจะสบาย
เพื่อนไม่มาโอ้โหไม่ทันครับเรียบร้อยครับ
ไม่ทันครับนิกกี้ขับมาไม่ทันเสียฮะ first blood ครับ
first blood แรกในเกมครับ
สวยๆครับ EQ
EQ ครับเกตเซเลฟไป ย้ำเตือนกันอีกนิดนึงครับใครที่เพิ่งมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้
ไปไหว้เหรอไปไหว้พระเหรอสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เสียงเบาเสียงพี่เบาหรือว่าเสียง
ทางด้านของเพจบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตด้วยแอดมินนั่งสุดน่ารักนะครับ
อะไรเบาเอ่ยบอกได้นะ เสียงพี่เบาเหรอครับหรือยังไงพี่ซันก็ว่าพี่ซันพูดดังอยู่นะ
ตอบทุกคำถามทุกคอมเมนต์เลยอยู่กันทุกช่องทาง
ครับหรือว่าเสียงพี่ซันเบา
ช่วยกันนะช่วยกันนะช่วยกันไลค์แชร์ด้วยนะครับ
ครับ X1 ครับผมตรงนี้ครับ
โอ้ตอนนี้เกมที่ 2เกมแรกผ่านไปนะครับ
ใกล้ๆมีทางด้านของ AYA ใช่ไหม
เป็นทางด้านของ KOG
ตัวย่อครับตรงนี้ครับ
ที่ Booyah แรกไปและอันดับ 2 เกม เป็นทางด้านของ PC Esport นะครับ
ครับผม
ตอนนี้น้องๆก็รอรับชมเกมที่
AYAA ครับ for team ครับผม
3 อยู่นะครับ นะครับลองทายกันมาได้นะว่าเกมที่ 3เนี่ยนะใครจะเป็นแชมป์นะครับ
เหมือน snap ดูครับตรงนี้ AYFT ครับ ทำไมชื่อย่อทีมกับชื่อย่อตรงนี้มันไม่เหมือนกันวะ
เพราะว่าตอนนี้ 22 ทีม ครบถ้วนกระบวนการเสียไปแค่คนเดียวครับคือเซเลฟนะครับ
เริ่มสับสนแล้วเนี่ย
การเคลื่อนที่ของแต่ละทีมจะเป็นอย่างไรครับ
เสียงเกมเบา โอเค ให้อีกนิดนึงแล้วกัน
นี่ครับ KOG แชมป์ในเกมแรกอยู่ใกล้ๆกับ DA ด้วยนะครับ
ครับผม
จะมีการปะทะกันหรือเปล่าครับ ดักยิงหรือเปล่าโอ้โหแล้ว โดดมาได้เช็คหรือเปล่าครับคุณใจดอนครับ เหมือน DA จะพยายามจะดัก KOG นะครับ ดูครับว่า เอาอยู่ไหมฮะ
คนได้ยินไหมทุกคนได้ยินไหม
นี่ครับ
น่าจะได้ยินแล้วแหละ
ถ้าเคลื่อนมาไม่ดีนะผมบอกเลย 3-4 กระบอกจะเก่งแค่ไหนนะครับ
คือเราต้องลุ้นเว้ยเราต้องลุ้นในด้านของ
เอาไม่อยู่นะครับ
KOG พลาดครับถ้าเกิดว่าเราอยากแซงนะ
ไปยังด้านล่างลายแล้ว
ให้จบ 12 ได้ยิ่งดีแล้วตรงนี้แอคกันโอ้โหการแข่งนะเนี่ย
พอมายืนถ่ายรูปนะ ตรงนี้นะ
โคตรเท่
ยืนถ่ายรูปยืนเต้นกันนะ
เฮ้ยเท่เท่เท่บูย่าเย็ดลู
โดนเวียบ
คนละท่าว่ะคนละท่าว่ะไม่นัดกันด้วยนะ
ยืนเรียงเต้นกันนะครับ
ไม่นัดกันด้วยครับว่ามีท่าอะไรบ้าง
ก็เป็นอีกสีสันหนึ่งของเกม Free Fire เลยครับท่าเต้นแล้วก็แฟชั่นสวยๆงามๆนะ
<laughs> ทำไมแบบไม่ปักธงซะเลยแล้ว KOG โดนเปิดก่อนครับ JX โดน
คนแรกเลยมาครับอยู่ที่ Command Post แบบนี้ครับ
ยิงครับคุณผู้ชม เราน็อกไปโอ้โหนัดเดียวแล้วน็อกครับผมนะเอาละฮะคาร์บอน
FA หลำๆและดาด้าครับเปิดไป KOG โดน ตอนนี้ล้มไปแล้วครับ
เรียบร้อยครับ
ผมบอกแล้วครับมีสิทธิ์ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีสิทธิ์นะเนี่ยถ้าเกิดว่าจบเร็วครับสำหรับ
ยืนดักรออยู่แล้วครับ
KOG ครับ
เสียหนึ่งคนก่อนเลยครับ KOG ครับ
เอาละครับถือว่าเปิดได้ดีสำหรับ DA ครับผมตรงนี้ครับ
รอแบบหลับ แล้วมีคนมาค้ำคนเดียวครับโพไซดอนครับ
แข่งกี่เกมนี่คือเกมสุดท้ายเลยครับนี่คือเกมสุดท้ายแล้วครับผม แข่งเกมเบา อ่ะน่าจะดังนะครับ
เก็บคะแนนคิวได้ก็ถือว่าโอเคเลยครับดาด้า
พี่ตันไม่อยากสุดเดี๋ยวมันจะตีกัน นะครับเดี๋ยวมันจะตีกันแล้วโดนสวนคืนครับดาด้า
พยายามยิงสวนกันมานะครับแต่ยิงตรงนี้เนี่ย น่าจะซ้ำไม่ได้ครับสำหรับ KOG ถ้าดาด้าล้มเพื่อนเขาก็ยังจะขึ้นมาชุบได้นะครับ
ครับ อาจจะปล่อยครับผมว่านะถ้าจะดึงดันเอาเนี่ยไม่ดีครับ
เอาอะไรครับแชมป์ของเราอ้าวแล้วคลาเคนครับ
แล้วคลาเก้นน็อกได้ครับ
จากโรบินฮูดไปน้องมิกกี้ครับนี่ครับทีมที่ยืนเต้นกันอยู่เมื่อสักครู่นี้แล้วซิก้าครับน็อกเอ็กมินไปอีกหนึ่งคนนินคาน็อกรกจากโปรเจกต์และ
สวยละสวยละ
headshot ด้วยจาก M4A1 ขยับเข้ามาโดนไปอีกหนึ่งครับคลาเคนครับเฮ้ยทำไปเล่นยืนเต้นแล้วพลังมาว่ะ
อุ้ยนินขายังน็อกได้ครับสเปซครับ เฮ้ย2 คนครับผม2
เอาแล้วนะ
ต่อ 2ด้วยครับแล้วเหมือนชุบกันได้ครับโรบินฮูดครับ
2-2 นะครับการก๊อตครับยิงกับซิก้าอยู่
เหมือนจะดึงกันได้หมดแล้วไม่มีใครซ้ำอย่างนี้เรียบร้อยแน่นอนครับคุณผู้ชม
ดึงขึ้นมาได้ครับ โรบินฮูดดึงขึ้นมาได้หมดเลยครับไม่มีใครซ้ำแล้วก็
ไททานิกเรียบร้อยแน่ๆครับเมื่อกี้ได้เปรียบแล้วครับ2 ต่อ
เหมือนจะเสียเปรียบทันทีเลยครับ
2เลยครับแล้วตรงนี้ซิก้าเก็บงานแล้วล่ะครับ
ซิก้าครับ เก็บเอ็กบินไป
สวยนะครับคุณผู้ชมครับคนสุดท้ายครับนินค่ะ
โลปอตโมน็อกกาก๊อตไปอีกหนึ่งและซ้ำออกจากเกมไปเลยครับ
นินค่ะแล้วน็อกคือโอ้โหนินค่ะแล้วไม่ไหวครับไททานิกครับผมนะตามโรสกับแจ็คไปเลยครับผม
นะน้องซิก้าไปอีกครั้งแล้วโลปอตโมมาเฉดให้เพื่อนได้ไททานิกจบอันดับ12ครับ
จบครับ
โอ้โหออกไปเต้นต่อเลยเอาละเอเลนโซซอรี่ครับ
3 คะแนนนะครับผม
น้องจัมเปอร์เอ็กไปไกลนะโดนอาร์ซิเก็บไปอีกครับโอ้โหแล้วมันโดน2ฝั่งเดลต้าเอ็กเหลือ2คนเลยครับฟ็อกเอ็นกับเลเจนด์ครับแบบนี้ไม่ควรนะฮะ
โอ้แล้ว PC มาแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย PC
เพราะว่าเขาอยู่ในบริเวณกลางตารางมีสิทธิ์ที่จะโดนพลิกสถานการณ์กลับขึ้นมาได้เหมือนกันครับเดลต้าเอ็กครับ โอ้แล้วเป็น FA
โอ้ถ้าจบอย่างนี้เดลต้าเอ็กจะไม่ได้ไปต่อนะครับเพราะเดลต้าเอ็กตอนนี้อันดับที่
บ้านนี้มีรักครับ ส่งลงป้อม1 คนครับ
8 เท่านั้นครับ
เหมือนจะออกยากแล้วด้วยครับ KOG ออกซ้ายเจอ CGGG ครับ
ถ้าจบไวคือจะไม่ได้ไปต่อทันทีครับสำหรับเดลต้าเอ็กครับ
ออกขวามาก็มาเจอ DA อีกไปไหนดีฮะ
ครับผม
อาจจะต้องเลือกทางขวาบ้างครับ
ไม่ดีเลยครับเหลือแค่เลเจนด์กับฟ็อกเอ็นเท่านั้นครับ
ในส่วนของ PC ก็ขยับเข้า Command Post แล้วตอนนี้มี 4 ทีมด้วยกันที่อยู่ Command Post รวมถึงทางด้านของ
ครับ
Delta X ที่หนีออกมานะครับอาจจะเจอกับโรบินฮูดด้านหน้า ตอนนี้ทีมที่เสียเปรียบที่สุดก็คือน่าจะเป็น Delta X นะครับ สมาชิก 2 คนนะครับ
ใช่ครับ คะแนนน้อยด้วยครับ ตอนนี้ 14 คะแนนเท่านั้นเองครับสำหรับ Delta X ครับ แล้ว CGGG ยังอยู่ครับ ยังอยู่อีกเหรอ
CGGG ครับ นั่งหลอมๆอยู่แล้ว
รออันดับรออันดับครับ
ตามสไตล์ครับ
การันตีครับผม
ทีมนี้
จะได้เล่นพรุ่งนี้ครับ
ภูเขาลูกนั้นเป็นของเขาครับแล้วเดี๋ยวเราจะสามารถดีดตัวเข้ามาได้นะ CGGG นะครับเพราะว่าบริเวณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มีเครื่องดีดอยู่แล้ว
ครับผม ใช่ครับ
เลยไม่จำเป็นจะต้องรีบ move เท่าไหร่นะครับ DA เองก็ไม่ขยับนะ ยิงได้ก็ไม่ได้ไล่นะครับ เพราะว่าน่าจะอยากยึด position มากกว่าครับ
ที่จริงหลายทีมมันมีโอกาสแซงนะทุกคน Wisdom อย่างเงี้ย Delta X อย่างเงี้ย
ดูครับแต่ละทีมเดินเกมกันค่อนข้างที่จะรัดกุมเลยในเกมที่
มีโอกาสแซง DASY นะครับ
3 เกมสุดท้ายตรงนี้ครับ
จากโรบินฮูดเนี่ยคะแนนแกก็ไม่ได้เยอะมากครับ เพราะฉะนั้นทุกทีมเนี่ยยังสามารถวัดกันได้ครับ ถ้าเกิดว่าจบเร็วเนี่ยนะครับร้อนๆหนาวๆเลยแหละครับสำหรับทีมที่ 6 ทีมที่ 5 นะ มีร้อนๆหนาวๆแน่นอนครับ FA อย่างเงี้ย 20 คะแนนครับ เกมเดียวมันพลิกกันได้ครับคุณผู้ชม
YFP ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าพลาดครับ
ข้างหน้ามีทางด้านของ X1 อยู่ครับ
พลาดคือร้อนๆหนาวๆแน่นอนครับ ต้องไปลุ้นทีมอื่นด้วยครับ
หมดแล้วบาสก็อตพื้นที่ดีกว่านะไฮกราวเห็นยุงลายหมดเลยนะครับ แล้วยิงเจาะไปโอ้โหแล้วยิงปืนสลิงขึ้นมาแล้วเอ้าบาวเดสครับ
โอ้เปิดสวยครับ
headshot ใส่ X1 Pro ล้มลงไปครับเป็น sniper ด้วยนะครับ ยุงลายพยายามจะดันขึ้นมาครับ เพื่อนก็เจาะ ice wall ให้ครับ ดูครับบาเดสครับคะแนนยังตามกันมาแบบติดๆนะครับ
ผมจะยิงนอกวงเลยนะคุณผู้ชม
จะเอาลงหรือไม่ครับโอ้โหแล้วโดนเปิดหัวไป 130ครับ
โอ้โหแล้วแกดักตรงนี้ครับดักบันไดยุงลายเหมือนจะดันแต่ดันไม่ได้ครับ
ไฟนี้ใครชนะก็แล้วแต่ครับมีสิทธิ์เลยครับ
รอบนี้ครับผมนะระเบิดจากซีบราครับ
มีสิทธิ์เลยที่จะขยับคะแนนตัวเองมานะ
โอ้โหยุงลายไปแล้วครับผม
คือจริงๆ2ทีมนี้คะแนนอยู่ติดกันนะครับ
ใช่ครับ
อันดับ 9 อันดับ 10 นะ
ครับผม
เอย่ามี 13 ครับ X1 มี 7 คะแนนแล้ววงตบกลับมาขวาเฉยเลยครับ
วันมี 7 คะแนน
โอ้บริเวณคอมมานด์โพสต์น่าจะแน่นไปหมดครับ
โอ้โหแล้ว CGG เล่นยากจังอะวงอย่างเงี้ย
ทำเป็นเล่นไปครับตรงนี้ครับ
เราจะเข้าไม่ได้นะฮะคุณผู้ชมตรงนี้ เพราะมันจะติด DA กับ
ออกยากมากวงหลอกครับ
KOG นะครับ
ตอนแรกนึกว่าจะออกกลางครับ
เฮ้ย อย่างนี้เล่นยากครับ
ดันออกไปขวาสุดแล้วอาร์มซิกน็อกโฟอาร์มไปแล้วครับ
เพราะมี 2 ทีมอยู่แล้วครับ
แล้วยิงกันอยู่กับ PC สปอร์ตกับ FA แล้วดึง
โอ้ซวยครับวง
โฟอาร์มขึ้นมาครับโปเตเต้ล้มมวยพยายามจะวิ่งเข้าไปยิงแล้วเจาะโปรโนทิ้งไปแล้วครับโบโนตัวเองก็แตกแล้วไอวอลการปิดไว้ก่อนเลยอาร์มซิกน็อกโปเตเต้ไปแล้ววีน้อยไปได้อาร์มซิกมาซ้ำไป
PC เหมือนจะพลาดครับ
ล้มมวย และยิงซ้ำไปเลยหรือเปล่าครับตรงนี้มีสไนครับอีคิว
โอ้โหเหลือคนเดียวแล้วครับผมไม่เหมือนจะดึงกันขึ้นมาได้ครับผม
ยิงมาเป็นทางด้านของออกัสที่สังหารไปได้ครับ
เหลือ2คนแล้วฮะ
PC เหลือ 2คนแล้ว BRN มาอีกหนึ่งทีหรือเปล่าครับใช่ด้วยครับมาแล้วแล้วมี M79 ด้วยจากน้องแป้งของเรา
โอ้โหกองเชียร์ PC ผมบอกเลยครับ
คนโอ๊กบอกไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ทำไมแล้วตู้ M79 ด้วยย้อนเข้าไปด้านบนครับ
กุมขมับแน่นอนครับ เหลือ 2 คนแล้วครับ แล้วน็อกอาร์มซิกเหลือคนเดียวเลยครับ
แล้วเป็นอาร์มซิกน็อกโปเตเต้โฟอาร์มน็อกอาร์มซิกแล้ว
เป็นต้นโอ๊คครับ
M79 จากแป้งแป้งว่ายังไงแป้งระเบิดไปเฮดโหลดระเบิดขึ้นมา
ถือว่าดีต่อเรามากๆครับผม PC การโดนไป 3คนเลยครับ
โอ้โห BKBRN ครับ
โอ้ M79
พยายามจะยิงแต่ FA ยังเหลือรอดครบทุกคนนะครับ
ครับผม
โอ้ช่วยเหลือกันดีจริงๆครับ
M79 ถ้าย้อยขึ้นข้างบนได้นะสวยจัดนะครับ 4คน
แต่ถ้ายัดขึ้นไปได้นะ ยัดขึ้นไปได้นี่คือจบนะ
ยังไงครับ M79
ยัด M79 ขึ้นไปได้คือจบเลยนะเนี่ย
หลอมหลอมสักนัดไหม ไม่อุ้ยโดนเหมือนโดนแล้วมีโดนแล้วมันเอาโหน็อก 2 ครับ
ติดตัวเองนะระเบิดสวนกลับมาเรียบร้อยครับน็อกไป2ครับโปเตเต้ครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับ M79 เหรอที่มีระเบิดครับแล้วเก็บหมดเลย 2ตัวตรงนี้แล้วหันกลับมาสะบัดใส่ก็สล็อตตรงนี้น็อกแป้งไปแล้วเหลือตัวสุดท้ายบอสคิงจบครับ
M79 เจอระเบิดครับผม โอ้โดน counter attack บอสคิงจบ
FA 7 kill ครับนี่ฮะอย่างที่บอกครับ
11 ครับ โอ้โหโดน counter attack ครับผมนะจบเลยครับสำหรับบอสคิงครับผม
นี่แหละทีม ใหม่หน้ามืดครับ บอกเลยยิงทุกทีมครับ
โดนจังหวะสวนกลับฮะคุณผู้ชม เอาครับ CGG อยู่กับ DA ล่ะครับ
และ CGGG กับ DA เหมือนจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นครับ
เราก็ห้ามพลาดเหมือนกันคุณผู้ชมผมบอกเลยช็อตเนี้ยห้ามตายครับ
ข้างหลังมีทางด้านของ KOG รอแจมอยู่เหมือนกันครับ
เราก็จะพลาดไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าแต่ละทีมมีโอกาสแซงครับ
ทีมที่น่าจะ สบายๆสุดน่าจะเป็นโรบินฮูดที่อยู่ในบริเวณโซนอาคาเดนานะครับ
FA ยังอยู่นะครับผมนะ PC ยังอยู่ครับโรบินฮูด
ไททานิกจบ 12 ไปแล้ว
ยังอยู่ DA ยังอยู่ครับ
จบไปแล้วนะครับ
มีโอกาสตกเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งพลาดครับ
โอ้แล้ววิสดอมครับดีดตัวเข้ามาในวงครับ โอ้นั่นแหละฮะกลางวงเลยครับ จะเข้ายังไงก็ถามหน่อยครับไอโซนบนเนี่ยยังไงก็ต้องตีกันครับ3ทีมข้างล่างครับ
เรายากจัดคุณผู้ชมผมบอกเลย
เต็มที่คือ FA ขยับได้ง่ายสุดนอกนั้นต้องตีครับยังไงก็ต้องตีครับ
โอ้แล้วเสียโคโน่ไปแล้วครับผมนะคุณผู้ชมครับสำหรับฮาร์ดี้ครับ มีปืนสลิงไหมแล้วเหมือนดักในป้อม2คนครับ CGDG
CGGG ครับจะข้ามฝั่งเล่นฝั่งนี้แทนครับ
ถ้าข้ามฝั่งได้เราจะดักยิงฟรีคุณผู้ชมครับเพราะวงมันไปฝั่งนู้นนะครับ
ไม่ตีนะ ขยับมาแล้วก็มีเพื่อน cover ให้
จะมีใคร แซะไหมแล้วยังเอ้ยเหมือนแกไม่หันมามองหรือเปล่า
ดาด้าไม่ยิงเหรอฮะไม่เห็นแล้วครับ ไม่เห็นจริงๆเหรอครับขวามือฮะดาด้าฮะ
เราแกไม่เห็นครับเรานี่ครับเดดบู
เรียบร้อยครับ
โอ้โหถ้าเป็นงูนี่มีฉกตาแน่นอนครับ
ดาด้าไม่เห็นแล้วซีบ้าสู้ๆกันน้องเบนไปเบน
โอ้โหไปเลยครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีปล่อยให้เขาชุบกันก็ได้ครับแต่เราอะต้องเอา position ก่อนครับแล้วตรงนี้เดดบูแกมายิงครับ
โอ้เรียบร้อยครับ1 คิวแน่ๆครับดาด้าครับ โซมยังไงครับหน้าเขาวิ่งกันอยู่พลวันครับ
โอ้โหเดดบูเป็นคนเดียวที่มายิงนะผมนะเพราะว่า3คนวิ่งเข้าวงไปแล้วครับ
แฟนมารุโกะพยายามจะเคาะไม่ให้มีใครมาช่วย
โอ้เดดบูมาเอา kill ฮะ
เดทที่ปีนมายิงครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ต้องดูว่าจะกลับไปได้หรือเปล่าสำหรับเดดบูฮะ
VS ด้วย แล้วเหมือนจะไม่สู้ต่อนะ DA ครับ
ค่อนข้างกล้าเล่นครับผม
ขยับมาตรงนี้ครับเดลต้า X ครับเหมือนจะมีการปะทะกับ FA ครับเดบูน็อกแฟนมารุโกะไปอีกหนึ่งครับ
แล้วเดดบูน็อกได้อีก1 คนเอาแล้วฮะแล้วเดดบูเก็บงานครับได้ kill เพราะเดดบู 2 kill ฮะ
และเก็บไปเลยครับโปเตเต้น็อกฟอกเอ็นและเลเจนเปิดเจ็บใส่ออกัสแต่ว่าไม่ได้วินต้องจบอันดับ 10 ไปครับซิก้าจากโรบินฮูดยิงตายโปเตเต้เก็บฟอกเอ็นเลเจนตัวสุดท้ายของเดลต้า
สวยงามครับ แล้ววิซอมจบเย็ดเค วิซอมหมดสิทธิ์ครับ เฮ้ย
X ครับ แล้วยิงนั้นได้กับโฟอาร์มล็อกดาวไปเป็น headshot แล้วยิงสล็อตต่อแต่ว่าตัวเองก็จบไปอันดับ 9 ครับเดลต้า X
โอ้โหเดลต้าเอ็กวิสดอมครับผมจบไปครับอันดับ 7 อันดับ 8ครับผม
โอ้โห
ไม่ได้ไปต่อครับอย่างนี้
ตามจริงอะไรจริงและ CGGG ครับยังขยับมา เก็บทางด้านของ DA ไปได้2 คนครับเมื่อสักครู่
อย่างนี้ DA ผมว่าเข้ารอบเพราะว่าวิสดอมกับเดลต้าเอ็กเนี่ยน่าจะแซงไม่ได้แล้วครับ
ต้นโอ๊กจาก PC ครับ
นะครับผม
โอและ CGGG ครับยืนต้อนรับทางด้านของ
DA โรบินฮูด FA เนี่ยเข้ารอบแน่ๆครับแล้ว CG ดักยิงแล้วเดดบูโดนโจโจ้รับครับ
KOG อยู่โพไซดอนล้มไปแล้วนะครับ โจโจ้ครับน้องเดดบูคืนมาเหมือนกันครับแล้วเป็นต้นโอ๊กยิงกับ FA อยู่โจโจ้เก็บเดดบูไปครับ โพไซดอนยังเหมือนจะดึงกันขึ้นมาได้หรือเปล่าไม่ได้ด้วยแล้วเสร็จคิวให้กับฮาร์ดี้ครับ
โอ้แล้วตรงนี้มาแจม PC จบอันดับที่ 8 อย่างนี้เราการันตีที่2ครับคุณผู้ชม
ต้นโอ๊กจบไปอันดับ 8ครับ PC KOG 2คนครับ CGGG 3
การันตีที่ 2มีโอกาสขยับมาที่1ถ้าเกิดว่าคิวมากพอสำหรับ CGGG ครับ
น่าจะเลือกเล่นกันคนละฝั่งแล้วแหละครับเพราะว่าฮาร์ดี้เองไม่มีเลือดครับ
ขั้นต่ำที่ 2 แน่นอน 100% ครับเกมนี้
โอ้เข้ายังไงดีครับ และ DA จบไปครับขับรถมาเหมือนจะไปชนอะไรเข้าครับ
โอ้แล้วจบครับ DA จบไปแล้วครับผม
ทางมินาศไปเลยครับโรบินฮูด
โอ้โหเดือดจัดครับคุณผู้ชม
มีคนตีโรบินฮูดครับ
แข่งรายการนี่ครับผมตามปักหมุดเลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับผม
อย่าลืมนะครับทางด้านของแอดมินบอกมาว่ากดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนเพจบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเพราะพรุ่งนี้
ครับผม แล้วโรบินฮูดครับตรงนี้แล้วมีการ
ในรอบ final จะมี
trade kill กันนะ
เกมทายผลมาให้เล่นและมีของรางวัลให้กับคนดูด้วยแล้วบาสกอตครับเก็บทางด้านของโรบินฮูดยูโรไป
X1 ครับผมนะตอนนี้ X1 อันดับที่ 10 เลยนะครับต้องการ kill เป็นอย่างมากครับต้องการคะแนนอันดับเป็นอย่างมากครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะแซงอันดับที่ 6 เหมือนกันครับ
โออาร์มครับเฮดช็อตใส่ซีบ้า สู้ แล้วโอ้โหโรปปโมครับจะไปยิงโอซาก้าแต่ว่ายิงไม่โดนแล้ว KOG ขยับเข้ามาได้1คนครับ อีกคนหนึ่งน่าจะตายแล้วก็โมโม่น็อกเอฟวันโปรไปครับแล้วเก็บไปอีก1 kill ครับ
แล้วโมโม่น็อก X1 Pro แล้วเก็บงานเรียบร้อยเอาเลยครับมีโอกาสขยับขึ้นมาอันดับที่
6 ทีมสุดท้าย 15 คนครับโรปโมโมขยับเข้ามาครับ
1 เหมือนกันครับ CGG แต่ตราบใดที่ KOG ยังไม่ออกเราก็ยังขยับขึ้นไม่ได้ครับ
โจโจ้มีอีกหนึ่งคนขยับมาแล้วโหสลิงมา
ต้องให้ KOG จบให้ไวแล้วตรงนี้สวยๆจากซิก้าครับผมนะโรบินฮูดครับ
ห ลบหลังหินทันไม่ทันไม่ทันซิก้าเก็บโจโจ้ไปครับ
เอาละครับ
วงไปทางไหนครับ
จะ1หรือ2ครับ CGG วันนี้แล้ววงอยู่กับตี้ FA ครับ
ตกกลับไปนอกเรือครับโอ้โห แล้วนี่ครับ FA เขาอยู่ตรงนี้และยิงอยู่กับวันนะ
นี่ครับ KOG จบฮะ
11 kill ครับ KOG จบอันดับ 6 ไปแล้วนะครับ FA 13 kill อาจจะพลิกกลับมาแซง KOG ได้นะครับ
มีโอกาสผมบอกเลยว่า X1 ตามไปครับ มีโอกาสถ้าคิวมากพอครับผมนะเรามีโอกาส
โอ้เอาครับ
ขึ้นมาอันดับที่1ครับ โอกาสมาถึงเลยครับ CGG ตอนนี้การันตีอันดับที่ 2ครับผมนะหลังจากจบวันนี้ครับ
CGGG ขยับมาเหมือนกันมี 4 kill เขาก็อาจจะพลิกกลับมาเป็นที่ 1 ได้เหมือนกันนะครับ
ต้องรอครับผมมีโอกาสสูงมากเพราะว่าคนเหลือ10คนครับ มีโอกาสครับคุณผู้ชมครับจบอันดับดีๆแต้มคะแนนมันช่วยทำให้แบบเราโดดขึ้นมาเยอะเหมือนกันครับจบที่2ที่3เนี่ยแต้มมันจะมากกว่าที่5อยู่แล้วเนาะ ต้องดูครับว่าจะมีคิวเพิ่มหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับ
ดีครับ เอายังไงดีครับไม่มีใครอยากแตกก่อนครับตรงนี้ครับเพราะว่า
โอ้แต่ FA แกก็ถือว่าวงสวยแล้วโอ้โห FG แล้วโมโม่น็อก 2เอาสิครับ FA
คะแนนเป็นสิ่งสำคัญแล้วโมโม่ double knock ใส่โปเตเต้แล้วโฟอาร์มไปฮาร์ดี้เสียระเบิดให้คาเคนเหมือนกันครับ
ต้องเก็บคิวให้ได้ครับเราเหมือนมีแจมครับ CGG โอ้โหตรงนี้
และน้องสองน้องเอ้าแล้วโลปปโมมายิงแล้ว CGGG โรบินฮูดมาแล้วครับแล้วเหลือคนเดียวครับลูฟี่และซิก้าก็โดนลูฟี่ knock down ไปแล้วมี
สวยงามครับลูฟี่ ใครบอกว่า ลูฟี่เล่นไม่ดีครับผมเถียงนะฮะ
airdrop หล่นลงมาด้วย FA ดึงกันขึ้นมาได้หมดแล้ว CGGG รถแตกตายครับโอ้โห
โอ้โห นิดเดียว FA 13 คิว
โดนไอซิก้ายัดมาครับ 2ทีมสุดท้ายครับ FA 13 kill และโรบินฮูดครับ
โอ้โหเสียดายครับจบอันดับที่
โรบินฮูดครับ
4ครับ โอ้แล้วคิวแกเยอะจัดครับ FA ครับผม
ซิก้าครับน็อกออกัสไปแล้วออกัสขยับมาตรงนี้จะยิงแล้วมาติด ice wall ลงไปไม่ได้ครับเพื่อนเขาก็หลบเลี่ยงไปแล้วครับ
อุ้ยอย่างนี้แก จะแซงเราปะวะ เขาจะแซงขึ้นมาเป็นอันดับที่2 ปะวะเนี่ย แต่คิวแกเยอะจัดครับ
โออาร์มบอกเฮ้ยลงทางนี้ดีกว่าน้อง
มีโอกาสโดน FA แซงนะเนี่ย
ลงมาจะยิงแล้วลบโมโดนเจ็บหนักครับซิก้าเก็บออกัสไป
ทำไปเล่นไป
R9 ของ AYFT อาจจะเป็นตัวแปรทำให้บางทีมไม่ได้แชมป์แล้ว FA เปิดมาโดนยิงอีกครับเอาสะบัดมาตรงนี้เรียบร้อยครับโปเตเต้โดนอะไรน้องดาวไปคาเคนไปลีโอ้โห
คิวแกเยอะจัดครับ FA ครับ โอ้โห
มีการไป steal kill มาได้อีกหนึ่งคนครับ
เรียบร้อยครับ AYFC จบที่ 3 ครับแล้วก็แชมป์ครับผม
และ AYFC เก็บหมดหมดเต้โรบินฮูดครับ โอ้มาพลิกสถานการณ์ครับลูกคาเคนครับ
โอ้โห
ที่เก็บตัวสุดท้ายไปครับ
ตารางคะแนนผมไม่รู้แล้วตรงไหนเป็นตรงไหนเนี่ยเพราะว่าแต่ละทีมเนี่ย แต่ละทีมคือคะแนนมันสวิงมากครับเรามีโอกาสร่วงเหมือนกันอันดับที่1ครับผมนะเป็นโรบินฮูด
ยิงกันไปยิงกันมาแล้วก็เป็นทางด้านของ
อันนี้ถือว่าพลิกอันนี้ถือว่าพลิกครับผม โรบินฮูดครับผมนะแชมป์คะแนนแชมป์มันพาโดดครับผมนะแชมป์ครับผม อันดับที่2เป็น FA ครับนี่ครับแซง CGGG จริงด้วยครับแล้วก็อันดับที่3ครับผมนะ King of Gamer ขับล่วงโดนทุบลงมาเยอะมากนะผมนะจบอันดับที่3ที่41คะแนนครับอันดับที่4นี่ครับ CGGG โดนแซงจาก2ทีมอย่างที่พี่ทันพูดไปครับล่วงลงมาอันดับที่4แต่ถามว่าเข้ารอบไหมเข้ารอบครับอันดับที่5 PC Esport 27คะแนนและอันดับที่6ครับ DA ครับผมนะ SY ครับจบฮะ